สี่เหลี่ยมอ่ะมันโล่งหายไปหมดเลยแต่สุดท้ายเราก็ยังไม่ลืมชีวิตอยู่ข้างในอยู่ดีถึงเราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วอ่ะลูกชายซื้อโทรศัพท์ให้เราใช้อยู่ในห้องของเรา
วันแรก อ่ะสมมติว่าว่าผมเป็นน้ำหมูนะอ่ะน้ำหมูน้ำหมูใช้โทรศัพท์อยู่
อ่ะ เนี่ย
อ่ะฮะ
พอใช้ใช้อยู่
อ่าอ่าน้ำหมูน้ำหมูน้ำหมูใช้ใช้ใช้โทรศัพท์อยู่
เนี่ย น้าใช้อยู่ในห้องนอนใช่ไหมนอนอยู่พอหลานมาเคาะประตูห้องอ่ะ
ครับ ปัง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 
เราก็รีบซ่อนเลย
ซ่อนไหมอ่ะ
ก็นึกว่านายมาเคาะไงมันไม่ลืมเข้าใจป่ะ มันไม่ลืมอ่ะมันยังคิดอยู่
มันเคียง เออคิดอยู่ในหัวมันอยู่ในหัว
มันยังไม่ลืมอ่ะเข้าใจป่ะเพราะ
ใช่
เราใช้โทรศัพท์ในคุกเนี่ยมันต้องใช้ความไวของปีศาจ
อ่าฮะ
นายไขกุญแจปุ๊บเรารู้แล้วว่ามันมาปุ๊บเราก็ต้องรีบซ่อนนี่หลานมาเคาะปุ๊บเราก็ต้องรีบซ่อนแล้ว เราว่าเอ้ยแม่งกูอยู่ข้างนอกแล้วนี่หว่า
อ่าฮะ
พอตีห้าเป้งอัตโนมัติเลยตื่นขึ้นมานั่งจะมารอสวดมนต์กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ยกูสวดมาจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อืม
แล้วกูอยู่ข้างนอกแล้วกูต้องมาสวดมนต์อีกเหรอโอ้ยกูไม่สวดแม่แล้วกูนอนดีกว่าโอ้กว่าอย่าลืมนะโก๊กสามสี่
อืม